สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมแบงค์เพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามารับชมเจ้า Honda HRV หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ย รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเพชรยนต์รถมือสองด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปถึง หกหมื่น ซับในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Honda HRV นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบแปด นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น นะ สีขาวๆแบบนี้เลยนะครับ ขาวเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นตัว โปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะได้เป็น daylight มาให้ด้านหน้านะครับ สภาพรถนะก็เดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงฝาเดิมนะ สภาพฝาเนี่ยก็ไม่ไม่มีรอยไม่มีริ้วรอยเลยก็ว่าได้นะครับ หินกระเด็นใส่แม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีนะ ตัวกระจังหน้าเขาเนี่ยจะเป็น minor change แล้วนะครับ ก็จะเป็นสีออกทองๆแบบนี้นะครับ ต้องมาดูที่ตัวรถจริงนะ ถึงจะเห็นชัดนะครับ มาดูสภาพกันนะครับ กันชนนะ สวยงามนะครับ รุ่น E เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับของอาปี สองพันสิบแปด นะครับ ถ้าในโฉมปี สิบหก เนี่ยตัวเริ่มต้นเขาจะเป็นตัว S นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับนี่ยางนะครับก็จะได้เป็นยางของ Pirelli นะครับอ่าแบรนด์นี้นะครับคนใช้กันหลายหลายต่อหลายคนเลยนะครับ Pirelli คันนี้นะก็ล้อนะครับจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะ สภาพล้อแม็กก็ให้ดูเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่ามันไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ แม็กไม่มีดุ้งแน่นอนนะ จานเบรกเนี่ยยังไม่มีริ้วรอยเลยนะ ให้ดูนะครับเนี่ยเนียนๆแบบนี้เลยนะ สภาพช่วงล่างเนี่ยโช้คนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อยากให้ลูกค้ามาดูที่ตัวรถจริงนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยสดใหม่มากๆนะครับอ่ามาดูกันนะครับ ในส่วนของ แก๊ปว่างนะครับ ระหว่างช่องแก้มแล้วก็ประตูเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่เหมาะสมนะครับ ไม่ห่างจนเกินไปนะ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ รถเดิมๆแน่นอน กระจกมองข้างนะครับ สภาพดีไม่มีริ้วรอยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะครับ เท่ๆไปเลยนะอ่ะ ในส่วนของมือเปิดประตูนะครับ จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะ ถ้าเป็นตัว อี แอล ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ สภาพประตูก็ประตูเดิมๆนะครับอ่านี่สภาพสดใหม่แบบนี้นะ ประตูเดิมจากโรงงานนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ระบบกุญแจนะครับ เป็นระบบ smart key นะ เมื่อกุญแจเข้าใกล้ตัวรถเนี่ย รถจะปลดล็อกเองโดยอัตโนมัตินะครับอ่ามาดูกันสภาพรถนะครับ สภาพอ่ะนี่ ตรงนี้ก็จะมีกันรอยขอบประตูให้ด้วยนะครับสำหรับประตูหลังนะนี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เดียวกับตัวรถเลยนะ นี่ถ้ามองเผินๆนะแทบจะไม่เห็นนะครับอ่ะด้านหลังนะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีดำนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่ด้านบนใกล้ๆกับกระจกนะครับ คันนี้เนี่ยสามารถเติม อี แปดห้า ได้แล้วนะ เติม อี แปดห้า ได้เลยนะครับ ในส่วนของเสาอากาศนะครับ จะได้เป็นแบบครีบฉลามมาเลยนะ นี่ครีบฉลามแบบนี้นะครับ สวยๆกันไปเลยนะ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายทั้งหมดเนี่ยจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งนั้นเลยเนี่ยให้ดูนะครับ ตัวหลอดเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ใครได้ไปรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ มาดูคิ้วฝาท้ายนะครับ คิ้วฝาท้ายจะเป็นโครเมียมนะครับ สีเหมือนคิ้วด้านหน้าเลยนะนี่สภาพรถก็สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ HRV หรือว่าสติกเกอร์ iVTEC นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แน่นแบบนี้เลยนะ กันชนด้านหลังจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เป็นสีดำด้านนะ ต้องบอกก่อนนะครับเนี่ย เพื่อเพิ่มความโดดเด่นแก่ตัวรถนะครับ เขาก็จะดีไซน์กันมาให้มันสีมันตัดกันนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ห้องสัมภาระท้ายกันบ้างนะครับ อ่ะนี่ห้องสัมภาระท้ายนะครับ กว้างขวางนะนี่ให้ดูเลยสะอาดด้วยนะครับ เบาะด้านหน้าเนี่ยสามารถอ่าโทษทีเบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับ ดูตัวน็อตฝาท้ายนะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ให้ดูนะนี่สภาพเดิมๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับร่องน้ำนะเดิมๆนะครับร่องน้ำเดิมๆนะไม่มีการทำสีมาแต่อย่างใดนะครับอ่ะนี่มาดูแนวซีลฝาท้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาเล็บเอาเล็บจิกให้ดูนะนี่ ยังเห็นเป็นรอยเล็บเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่านะครับอ่านะครับ แต่ว่าเป็นรถเดิมๆแน่นอนนะ มาดูในส่วนของหลุมรองยางอะไหล่กันบ้างนะครับ หลุมรองยางอะไหล่นะ อุปกรณ์ฉุกเฉินเนี่ยยังอยู่ครบๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะครับบล็อกล้อหรือตัวช่วยลากจูงนะครับนี่ อ่ะนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นล้ออะไหล่แบบนี้นะครับ ล้ออะไหล่แบบนี้เลยนะ สามารถวิ่งได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แนวซีลแผงตั้งท้ายเนี่ยเดิมๆนะครับ เป็นแนวซีลสีไข่แบบนี้เดิมๆนะครับนี่ นะเดิมๆนะครับ รถเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะ ให้ดูกันเพื่อความสบายใจนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันที่ห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ว่าภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยจะสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ มาดูกันนะอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ด้านหน้านะ เดี๋ยวด้านหน้าผมให้ดูเสาก่อนอ่ะเสา B นะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบๆเลยนะไล่เรียงมาจากหลังคานะครับนะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ บอกก่อนนะนี่นะครับที่สำคัญตรงนี้นะครับ เป็นรอยมือจับชิ้นงานจากโรงงานนะครับ ยังอยู่นะอ่ะนะครับรถสภาพดีแบบนี้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ บอกเลยนี่ นะครับ สภาพเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะเบาะหนังก็สภาพดีนะครับ ไม่มีขาดไม่มีหลุดลุ่ยนะพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control ล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ สี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Paddle Shift นะครับ ปรับเปลี่ยนอัตราทดเกียร์แบบนี้มาให้นะครับอ่ะเนี่ยผมจะทำการสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่ะระบบ Push Start นะครับ อ่ะก็จะแบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็จะมีวงแหวนวิ่งรอบแบบนี้นะครับ สวยงาม ผมจะทำการเร่งเครื่องให้ดูนะครับ อ่ะนะครับ เครื่องยนต์ยังเร่งปกตินะครับอ่า แบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ น้ำมันคันนี้มีให้เต็มถังไปเลยนะ ลูกค้าช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ไม่ต้องกลัวเรามีน้ำมันคันนี้ให้เต็มถังนะอ่ะในส่วนของหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด สี่จุดห้า นิ้วแบบนี้นะครับ สามารถต่อวิทยุได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าเป็นบลูทูธก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าจะแสดงภาพจากหน้าจอ เอ้ยโทษทีครับแสดงภาพมือถือขึ้นหน้าจอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับพวกนี้นะทำได้หมดเลยนะครับตัวแอร์นะครับเป็นแบบ touch screen นะครับนี่นะครับปรับ touch screen เลยนะครับดีไซน์ออกมาหรูหรานะครับ อ่า auto ก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับกดที่ตรงนี้นะนี่ก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นแบบนี้นะครับตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ก็จะมีไฟมาให้นะครับนี่ไฟตำแหน่งเกียร์นะครับนี่หมดเลยนะมีไฟทุกตำแหน่งนะครับ ในรุ่นนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นเบรกโฮนะครับนี่แบบนี้นะเบรกโฮเราต้องคาด belt ก่อนนะครับถึงจะกดใช้งานได้นะครับนี่สภาพคอนโซลกลางนะก็ สภาพสวยงามนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะเป็นหนังสีดำนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเอกสารในตัวรถกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะก็จะประกอบไปด้วยเล่มดำนะครับนะจาก ศูนย์บริการเลยนะครับ จะมีในส่วนของคู่มือผู้ใช้รถนะครับ HRV นะด้านในนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสมุดรับประกันนะครับนี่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  นะครับ ให้ดู อ่ะนี่นะครับ ก็จะมีรายการบอกนะครับการเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับสามารถเอาเลขตัวถังหรือว่าเลขทะเบียนเนี่ยไปเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับต่อมานะครับจะเป็น Display Audio นะครับหรือว่าคู่มือการใช้งานหน้าจอนั่นเองนะครับภายในก็จะบอกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อบลูทูธการฟังวิทยุอะไรนะครับถ้าเกิดลูกค้าทำไม่เป็นสามารถเข้ามาเปิดในนี้ได้นะครับให้ดูนะนี่แล้วก็ที่สำคัญนะแอร์นะครับแอร์ด้านผู้โดยสารเนี่ยก็จะเป็นแนวยาวแบบนี้นะอ่ะสวยงามแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าคนที่นั่งตรงนี้เนี่ยได้รับแอร์เต็มๆแน่นอนนะครับแอร์ทั่วถึงนะมาดูกันในส่วนของด้านบนนะครับผ้าหลังคาม่านบังแดดต่างๆนะก็สภาพดีนะครับสภาพดีเลยไม่มีรอยเปื้อนแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับอ่ะสภาพบอกได้เลยว่าไม่แพ้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Honda HRV ปี สิบแปด หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้นะครับมาชมภายในกันไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่าคันนี้เนี่ย ห้องเครื่องเนี่ยเดิมไหมหน้าเดิมไหมนะครับเครื่องมีรอยเยิ้มมีรอยรั่วตรงไหนไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ ด้านหน้านะครับ มาดูเลยด้านหน้าเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ อ่า นะครับคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องบล็อก อาร์ สิบแปด นะครับผมนี่สภาพโดยรวมแบบนี้นะครับภายในหน้าห้องเครื่องกว้างขวางนะครับทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะครับมาดูกันที่โครงสร้างตัวถังกันก่อนนะไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับก็ยังอยู่ครบๆเลยนะนี่บอกเลยเดิมแน่นอนนะครับ มาดูฝาหน้านะครับฝาหน้าเนี่ยน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับนะครับนะเดิมๆเลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทเนี่ยยังอยู่นะ นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์เลขตัวถังนะผมบอกได้เลยนะสติกเกอร์อันนี้เนี่ยจะมีมาเฉพาะฝาที่มาจากโรงงานเท่านั้นนะครับฝาที่เอามาเปลี่ยนใหม่หรือแม้แต่ฝาที่เปลี่ยนจากศูนย์บริการก็จะไม่มีนะครับบอกเลยนะมีแค่โรงงานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสติกเกอร์มอกก็เช่นกันนะนี่นะครับ เดิมแน่นอนนะ แผ่นกันความร้อนนะครับ สภาพดีสภาพเดิมๆเลย อาจจะมีฝุ่นเกาะอะไรเล็กน้อยนะครับ ก็ตามการใช้งานทั่วไปนะ แต่ว่าไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องระบบ iVTEC นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอัตราการแปรผันของวาล์วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ Honda HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้นะครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะ อ่าเลขไมล์แปดหมื่น โลเท่านั้นเอง รถปี สิบแปด นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเพชรยนต์รถมือสองด้วยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปถึง หกหมื่น ซับกันในเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ